ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ United Preview กันด้วยนะครับ ในวันนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่าครับว่าพร้อมกันอย่างไรกันบ้างสำหรับทางด้าน manchesterunited และทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูกันครับ กดไลค์กดติดตามให้กับช่องกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ manchesterunited กันดีกว่าครับ โดยในเกมนี้แหละครับ manchesterunited มีปัญหาในแดนกลางเป็นอย่างมากครับ เมื่อทางด้านคาซิเมโร่นะครับไปโดนใบแดงในเกมลีกนัดที่แล้วที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน และยังต้องลุ้นสำหรับทางด้านมาเซลซาบิเซอร์ด้วยนะครับที่มีปัญหาบาดเจ็บตอนรับใช้ทีมชาติ ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีแหละครับ ว่าพร้อมในนัดนี้กันหรือเปล่า โดยในเกมนี้เรามีโอกาสสูงมากครับจะได้เห็นคู่หูแดนกลางอย่างเม็กเฟสลงพร้อมกันแหละครับ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆ มีข่าวดีคือจะได้อันโทนี่มาร์ซิยาลหายเจ็บกลับมาทันนะครับ ก่อนเกมที่จะเจอนิวคาสเซิลต้องลุ้นกันอีกทีแหละครับว่าจะลงตัวจริงเลยไหมหรือจะเป็นสำรองไปก่อน และทุกคนล่ะครับคิดอย่างไรอยากให้มักซิยาลลงตัวจริงเลยไหมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเราขยับมาดูทางด้านนิวคาสเซิลกันดีกว่าครับ ทางด้านนิวคาสเซิลในเกมนี้จะไม่มีทางด้านมิเกลอามิรอนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับและทางด้านเอมิลคราฟส่วนทางด้านนิกโป๊ปอลังแซงมิกซิแมงและทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนต้องเช็คความฟิตก่อนเริ่มเกมนะครับแต่จะมีข่าวดีก็คือจะได้โจลินตันนะครับกลับมาลงสนาม เรามาดูแผนการเล่นทั้งสองทีมกันดีกว่าครับ โดยอ้างอิงมาจากวูสกอร์นะครับ มาที่ทางด้านนิวคาสเซิลเจ้าบ้านกันก่อนครับ จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูวูสกอร์ให้เป็นนิกโป๊ปนะครับ กองหลัง 2 คน เป็นฟาเบียนแชร์และทางด้านสเวนบอตแมน แบ็คขวานะครับเป็นคีแรนทิปเปีย ส่วนทางซ้ายเป็นแดนเบิร์น และสลับมาดูแดนกลาง 3 ตัวกันบ้างครับ เป็นทางด้านชอนลองสตาฟบูโน่กิมาไรและทางด้านโจวิลล็อก ส่วนหน้า 3 ตัวนะครับ ปีกซ้ายนะครับวูสกอร์ให้แม็กซิแมงลงตัวจริงนะครับ ส่วนด้านขวาเป็นเมอร์ฟี่นะครับที่ลงเล่นแทนมิเกลอามิรอนที่บาดเจ็บ ส่วนกองหน้าล่ะครับเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ เราขยับมาดูทางฝั่ง manchesterunited กันดีกว่าครับ โดยในเกมนี้วูสกอร์นะครับจัดมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านดาบิดเดเกียกองหลัง 2 ตัวเป็นราเฟลวาราน และทางด้านลิซันโดมาติเนส ส่วนแบ็คขวานะครับเป็นอารอนวานบิซาก้า ส่วนแบ็คซ้ายเป็นทางด้านลุคชอ แดนกลาง 2 คนนะครับทางด้านวูสกอร์ครับให้ซาบิเซอร์ลงได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือเฟสเราขยับมาดูที่ตัวรุกกันบ้างครับ เป็นทางด้านบูโน่เฟนันปีกซ้ายเป็นมาคัสแรชฟอร์ด ส่วนด้านขวาเป็นแอนโทนีกองหน้าล่ะครับทางวูสกอร์ให้เป็นทางด้านวอลเวคอสลงเล่นก่อนทางด้านมักเซียลเรากลับมาดู Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่าครับ โดยเป็นทางด้านยูไนเต็ดแหละครับที่ทำได้ดีกว่า โดยเป็นทางด้านยูไนเต็ดนะครับที่ชนะไป 3 และเสมอกันไป 2 นัด ส่วน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนิวคาสเซิล5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 2 และเสมออีก 1 เป็นการชนะ 2 เกมล่าสุดด้วยนะครับ ทางด้านยูไนเต็ดล่ะครับ ชนะไป 3 เสมอ 1 และแพ้อีก 1 แต่ในลีก 2 นัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับ โดยการชนะเป็นการชนะในบอลถ้วยทั้งหมดนะครับ ส่วนที่แพ้นะครับคือแพ้ให้ลิเวอร์พูลในลีก และเสมอทางด้านเซาแธมป์ตันในเกมที่แล้ว หากจะให้ฟันธงในเกมนี้ผมคิดว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายครับ เพราะเป็นการไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลแฟนบอลที่นั่นน่าจะส่งเสียงเชียร์กันดังมากเลยล่ะครับ แต่ผมยังมั่นใจอยู่นิดๆล่ะครับว่าจะคว้า 3 แต้มออกมาได้ ด้วยศักยภาพที่ทีมเหนือกว่า โดยผมฟันธงนะครับว่าจะออกเฉือน 1-0 ครับ ทุกคนล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไร ผลสกอร์ในวันอาทิตย์นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกคอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วนในวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วล่ะครับ และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ